สีขาวครับขึ้นเม็ด ฝั่งสีแดงขึ้นหน้าเบี้ย สีขาวจึงทิ่มสูง ฝั่งสีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวเดินเบี้ยสูงถาวร ฝั่งสีแดงครับทิ่มเบี้ยออกไป สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงขยับโคนขึ้นมา สีขาวจึงขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงเดินม้าเตรียมแก้เบี้ยสูง สีขาวครับเดินโคน สีแดงดันเบี้ยคู่ริม สีขาวใช้ช่องทางโคน ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุน สีแดงครับทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีขาวจึงกินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงครับกินโต้ตอบกลับ สีขาวจึงเดินม้ามาถามต่อ สีแดงครับกินเบี้ยสูงเข้าไป สีขาวกินรักษาตำแหน่ง สีแดงครับเอาม้าแลกม้า สีขาวใช้เรือ ฝั่งสีแดงครับเอาเม็ดเข้าไปทำลายหน้าเบี้ย สีขาวยอมแลกครับผมกินเข้ามา ฝั่งสีแดงใช้โคนกินโต้ตอบ สีขาวเดินเม็ด สีแดงเดินขุน สีขาวจึงขยับเรือครับ สีแดงเอาโคนไว้ไล่ สีขาวจึงจับกินโคนครับ สีแดงขยับเรือมาจับเม็ด สีขาวจึงเดินโคน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวจึงเอาเรือกลับไป สีแดงครับเอาม้าเข้าไป สีขาวจึงเอาเรือมาผูก ฝั่งสีแดงครับปูสามเบี้ย สีขาวจึงทิ่มเม็ด ฝั่งสีแดงครับทิ่มสูง สีขาวกินครับ สีแดงกิน สีขาวใช้โคนกินกลับ ฝั่งสีแดงครับ ใช้โคนกินเม็ด สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงถอยมาถามต่อ สีขาวเดินโคนเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงกินตัดโคนออกไปก่อน สีขาวเลือกที่จะกินม้าครับ ฝั่งสีแดงใช้โคนกินออกไป สีขาวใช้เบี้ยกินโคนครับ ฝั่งสีแดงเอาขุนเข้าไปรับ สีขาวจึงใช้เรือมาดักหลัง ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเอาเรือยึดคลองครับ ฝั่งสีแดงถามต่อเรือ สีขาวจึงตีรุก สีแดงเลยกินเบี้ย สีขาวจึงเอาเรือเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงกินแลกทิ้ง สีขาวจึงใช้เบี้ยกินรุก ฝั่งสีแดงขยับหลบ สีขาวใช้ขุนบีบ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวขยับขุนเข้าไป สีแดงดันโคน สีขาวขยับขุนอีก สีแดงเอาโคนจับม้า สีขาวจึงขยับเรือครับ สีแดงถอยรุก สีขาวเอาม้ากิน สีแดงกินรุก สีขาวถอยหลบ สีแดงรุกซ้ำ สีขาวถอยลงล่าง สีแดงเตรียมจับกินเบี้ย สีขาวขยับอีก สีแดงตบเด็กครับ สีขาวจึงตีรุกบ้าง สีแดงนะครับผมหลบเข้าด้านใน สีขาวจึงรุกจน